มื่อวาน ตอนเช้าก่อนเข้ารายการ The People Show ช่องห้า พระอาจารย์สมทบ ท่านเมตตาโทรหาอาจารย์ตอนเช้า ท่านตกท่านเป็นห่วงเรื่องคดีล้มละลาย ได้ข่าวแล้ว ก็คุยกับอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย อาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรละเอียดยังไงท่านก็บอกอ๋อเข้าใจละ แล้วท่านก็พูดก็คุยกันอยู่นาน ก็คุยกันถึงเรื่อง พระ พระมหาอุเทน ก็คุยกันอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ฟังท่านนะแล้วอาจารย์ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละ อาจารย์คงจะยุติการพูดถึงเรื่อง เรื่องท่านแล้วเมื่อวานก็พูดทิ้งท้ายไปแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดแล้ว ก็จะไม่พูดแล้วก็จะพอแล้วเดี๋ยวก็จะกราบขอขมาท่านด้วย แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อาฆาตพยาบาทไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแค่ต้องการตำหนิท่าน ว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ในเมื่อท่านจะฟังหรือไม่ฟังเป็นเรื่องของท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงท่านอีก ยกเว้นมีข่าวมาถามแต่ถามอาจารย์ก็จะตอบตามธรรมจะไม่ได้ตำหนิติติงอะไร ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเข้ามาผ่านไลฟ์สดนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่อนุญาตให้อาจารย์ ไม่อนุญาตให้อาจารย์เนี่ยไปเจอ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะขอขออนุญาตกราบหน้าไลฟ์สดนี่แหละฝากถึงท่านตัดคลิปไป เพราะพระอาจารย์สมทบท่านพูดว่าเมตตาท่านเถอะ อย่าไปพูดให้ท่านเนี่ยเกิดความเกิดโกรธเดือดเนื้อร้อนใจอีกเลย อย่าให้ท่านโกรธเกิดความเกิดแค้นโกรธแค้นอีกเลย ปล่อยท่านไปเถอะเพราะอย่างในที่สุดแล้วท่านก็ห่มผ้าแห่ง ธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน ยังไงที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยพูดว่าเออปล่อยไปเถอะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ อาจารย์เลยตัดสินใจว่าโอเคได้ในเมื่อพระอาจารย์ขอเราจะละไว้ ทำตามท่านท่านอุตส่าห์ชี้โทษแก่เราแล้วเราก็ควรจะทำตามที่ท่านแนะนำ รออะไร
ถึงแล้วนะ ก็รออาจารย์ไลฟ์
เออ
ได้สิบนาทียี่สิบนาทีได้เพราะว่ามันนัดสิบเอ็ดโมง
เออ อืม
แล้วแต่อาจารย์เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าห้องรับรองนี่
ไม่แน่ใจครับว่ามีห้องรับรองไหม
คงมีแหละมั้ง มันตั้งสิบเอ็ดโมงเลยนะอีกตั้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวผมถามว่าไป ฮัลโหลสวัสดีครับ มีห้องรับรองให้อาจารย์ไหมนะครับ มีใช่ไหมครับ โอเคครับถึงหน้าโรงเรียนแล้วครับ กำลังเข้าไปกำลังเข้าไปครับ ครับ
โอ้เด็กฝึกที่นี่น่าจะมีระเบียบวินัยอยู่แล้ว
รถจอดแบบนี้ผู้ปกครองมาฟังด้วยแน่
จอดตรงไหนครับอาจารย์ครับ
ข้างในได้นะครับข้างในเพราะรถยนต์เข้าข้างในเลี้ยวซ้ายนะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ประมาณห้าสิบเมตรเลี้ยวซ้าย
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้มันสอนทุกระดับเลยนะคะอาจารย์
อืมมันเป็นโรงเรียนติวเลยไง ติวเฉพาะเลยเพื่อให้เข้าโรงเรียนใน
มีทั้งหญิงทั้งชาย
ใช่
เป็นสห
อืม
อ๋อมันอยู่ข้างถนน
อ่ะใครจะ ลงทะเบียนปฏิบัติธรรมกับอาจารย์นะ มาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อย วันวันเสาร์อาทิตย์ที่สิบเอ็ด สิบสอง วันเสาร์ที่สิบเอ็ด สิบสองเสาร์อาทิตย์เนี่ยอาทิตย์หน้าเนี่ยจัดปฏิบัติธรรมที่บริษัทหมอเสงเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรี ทั้งหมด ข้าวเลี้ยงเช้าเช้าเที่ยง ใครว่างมากันมาเจอกันหน่อย เสาร์อาทิตย์ที่สิบเอ็ด สิบสองธันมกราเนี่ยที่จะถึงเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ย อาทิตย์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้ามาเจอกันหน่อย มาเจอกันหน่อยมาเจอกันหน่อย ใครว่างก็มานะ ใครว่างก็มามาเจอกัน ลงทะเบียนได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U S I สาธุ ใครว่างมาเจอกันลงทะเบียน ฟรีทั้งหมดดูแลให้หมดทุกอย่างทุกประการ
จอดจอดข้างในใช่ไหมครับ ครับผมครับผม
กูอยากให้พวกมึงมามันเป็นต้นปีมันเป็นศักราชใหม่อยากให้มา มาฝึกมาอบรมมาปฏิบัติชวนกันมา มาลองฟังดูสักครั้งหนึ่งเวลาที่กูไม่ดุดันเวลาที่สอนจริงจังเนี่ยสอนยังไง อยากให้เห็นตามหลักสัจจะความจริงอยากให้เห็นตามความเป็นจริงว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไง เออ มึงมาดูตามเหตุตามผลตามเหตุตามปัจจัยว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหัดมาดู ใครว่างมาเจอกันหน่อยเสาร์อาทิตย์ที่สิบสอง สิบเอ็ด สิบสองธันวาเอ้ยมกรา มกรามกรา ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ รีบลงทะเบียนนะรีบลงทะเบียน รีบลงทะเบียน ให้พักที่ไหน
เดี๋ยวห้องรับรองอยู่ตรงไหน
ใช่ถูกต้อง A วงกลม S A T U S I สาธุ
อือฮึ เมื่อวานกับวันนี้
ประมาณสองร้อยเมตรครับอาจารย์ก็เป็นตึกที่เราจะไปบรรยายนะครับอาจารย์
อ๋อน่าจะนั่งรอตรงนี้ก็ได้ไหม น่าจะก็นั่งไลฟ์สดตรงนี้แหละ เออ
แล้วเดี๋ยวขออาจารย์ไลฟ์สดในรถก่อน
สิบเอ็ดสิบสอง วันที่สิบเอ็ดสิบสองมกราไม่มีค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ค้าง ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุตามที่เขาปักหมุดไว้ บริษัทหมอเสง รังสิตปทุมธานีคลองหนึ่ง สอนธรรมะสมถวิปัสสนา ธรรมะสมถวิปัสสนา ใช่ใครอยู่ไกลอาจารย์มีที่พักให้ใครมาจากต่างจังหวัดไกลๆอาจารย์มีที่พักให้ ศาลาสำรองที่พักได้เลย มีที่พักให้ ไปวันเดียวได้จะมากี่วันก็ได้แค่ลงทะเบียนจะมาวันเสาร์ก็ได้จะมาวันอาทิตย์ก็ได้วันไหนก็ได้ได้หมดเลย แล้วแต่เลย อืม พระสันติเรียกว่ามีบริษัทเสงเคงสนับสนุนอาจารย์เบียร์ ใครทำอะไรไว้รอรับผลของการกระทำนะ อาจารย์เนี่ยไม่สามารถไปห้ามเขาได้ถ้าเขาจะฟ้องใครก็ต้องตามนั้นนะ บริษัทเขาเนี่ยมีชื่อเสียงระดับประเทศเพราะฉะนั้นใครไปบริพาทอะไรบริษัทเขาก็รอรับผลด้วย เออเขาทำดีแต่พวกมึงมันชั่ว มึงก็ต้องรับผลของการกระทำ กูไม่ฟ้องแต่คนที่ฟ้องน่าจะเป็นเขาอะนะ เออ มึงก็รอดูเอากูไม่รู้หรอกเขาจะฟ้องหรือไม่ฟ้องถ้าเขาไม่ฟ้องกูก็อนุโมทนาสาธุกับเขาด้วย ถ้าฟ้อง ก็นั่นแปลว่าเป็นผลจากการกระทำเพราะเขาได้รับชื่อเสียงเขาได้รับชื่อเสียเขาได้รับได้รับความเสียหาย เพราะฉะนั้นใครที่ปรามาสเขาใครที่ด่าทอต่อว่าเขาแล้วมันกระทบกับบริษัทเขา มึงก็รอเอา รอเอาเอง ใครจะทำอะไรยังไงรับผลเอาเองกูไม่เกี่ยวข้อง แล้วกูไม่คุยให้ด้วยไปเคลียร์กันเองเพราะนั่นคือผลจากการกระทำของมึง ใครที่ไปตัดเขาลงไปแฉเขาไปด่าเขาเอาบริษัทเขาไปชื่อไปเอ่ยแบบไม่ถูกต้อง รอรับผล อืมกูบอกได้แค่นี้ ทั้งพระทั้งฆราวาสโดนเหมือนกันหมด ร้อนไหมล่ะ
สี่สิบห้าไม่ร้อนเลยอากาศดีครับอาจารย์ สิบสี่สิบห้าแล้วครับ
เขาต่อคิวทำอะไรกันอ่ะ
เขากินไอติมมีไอติมมาแจกครับอาจารย์
เป็นแถวต่อรอไอติมอะ